สวัสดีค่ะ อยู่กับพิราวรรณ ชาแนลนะคะ เช้าวันนี้ก็เดี๋ยวช่างก็ จะมายกบ้านแล้วก็เอาไว้ตรง บนตอหม้อนะคะ FC เพราะว่าเมื่อคืนนี้เรากลับมาก็ค่ำแล้วนะคะ เรามาถึงก็ค่ำแล้ว ก็เดี๋ยวเช้านี้ช่างจะมาทำให้นะคะ ก่อนที่ช่างจะมาทำให้เดี๋ยวไอ้ลอมจะ มา ให้ FC ได้ดูกันนะคะ ว่าเมื่อคืน สภาพที่เราลงไว้อะไรเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนมันมืดนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนเรามาถึงมันก็ค่ำแล้วนะคะ ก็เลย ก็ ต้องค่อยๆมานะต้องค่อยๆมา เพราะว่า ทาง ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ที่ กิ่งไม้กิ่ง มันก็จะมาบนถนนนะคะ ก็ต้องค่อยๆมา ยิ่งทางเส้นที่ว่าเลี้ยวเข้ามาเส้นที่จะมาที่นี่นะคะ ทางมันก็จะแคบแล้วก็จะมีทั้งต้นไม้ ที่ ที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้นะคะแล้วก็จะมีสายไฟ ที่โยงข้ามถนนที่มาบ้านของชาวบ้านนะคะ ก็ต้องค่อยๆมาก็จะมีน้องคิงอยู่ข้างบนคอยใช้ไม้ยกสายไฟขึ้น และบางจุดก็ต้องตัดกิ่งไม้ออกนะคะ บางจุดยิ่งถ้าทางเข้ามาตรงนี้นะ FC ที่เลี้ยวมาที่ผ่านบ้านนายชัยนี่ คือต้นไม้เนี่ย กิ่งไผ่อะไรเนี่ย ก็คือจะ เข้ามาในถนน แล้วคราวนี้เขาก็จะลำบากแล้วเขาก็ต้องวิ่งพอไปทางซ้ายปุ๊บก็จะไปจังรั้วของแอชชัยนะ รั้วของแอชชัยนี่เขาก็ปักไว้ในเขตของเขาถูกต้องนั่นแหละ แต่คราวนี้ถ้าพอตรงนั้นกิ่งไม้มานั่นเขาก็เลยต้องมาทางซ้าย ก็ต้องมีการโน้มอะไรนะ โน้ม รั้วที่เป็นเสาไม้นะให้เอนลงไปแล้วเพื่อที่ว่าเพราะว่า ขาบ้านที่มันเลยตัวรถมามันจะไปถูกนะคะ ก็เมื่อคืนก็มาถึง <laughs> ดูบันไดดูบันได <laughs> เมื่อคืนมาถึงก็เลย ตอนแรกเขาคิดจะประกอบให้อยู่ได้เลยนะคะ แต่พอมาถึงแล้วช่างก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะทำให้ง่ายๆอยู่ให้ได้อยู่นอนไปคืนนึงก่อนแล้วเดี๋ยว ตอนเช้าจะมาทำให้ดีมั่นคงนะคะ แต่พอมาก็เปลี่ยนใจนะ FC เปลี่ยนใจว่าจะทำทีเดียวตลอดอุ้ยจิ้งจกทำยังไงให้มันไปที่อื่นได้เนาะ เนี่ยจิ้งจกตามมานะ FC เฮ้ย นั่นแหละนะคะโอ้ดูสภาพเสียหายนิดนึงข้างบนแต่ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราเอาอันเก่ามาซ่อมแซมเอา เขาก็เลยเอาลงไว้ก่อนนะคะลงไว้ตรงนี้ก่อน นี่ก็เอารองไว้เมื่อคืนก็ลุ้นกันนะคะ FC ก็เป็นห่วงว่าฝนจะตกไหม ก็กลัวฝนตกของจะเสียหาย และเพราะว่าในบ้านนะมันจะมีฝ้าอยู่นะถ้าฝนตกลงมาฝ้านั่นแหละจะเสียหายนะ FC แต่ถ้ามีแต่เตียงมีแต่ที่นอนอ่ะถ้ามันเปียกแล้วมันก็ไม่เป็นไรแต่พอดี นึกถึงฝ้าฝ้ามันจะเสียหายแต่ก็รอดปลอดภัยนะคะไม่มีฝนนะคะ ก็ <laughs> ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงนะคะ เดี๋ยววันนี้เขาก็จะมายกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่ว่าแอดลอมทำห้องน้ำในตัวตอนนั้น อันนี้ก็จะเป็นประตูที่ว่า ออกมาด้านในครัวนะคะ เดี๋ยวแอดลอมจะหันหน้าบ้านเนี่ยไปทางถนนนะคะหันหน้าบ้านไปทางถนน อู้ FC คะแค่นี้ก็รู้สึกว่าร่มรื่นแล้วนะ <laughs> เหมือนบ้านหลังเล็กๆนะคะ ที่สำคัญที่สุดนี่นะคะ ป้ายอันนี้นะคะ บ้านอุ่นไอรักจาก X บ้านอุ่นไอรักจาก FC ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ นึกถึงคุณหมอสุภัตรานะคะแอดมินที่ ท่านทำมาให้นะคะ บ้านก็จะสูงกว่าเดิมนะคะ FC จะสูงกว่าเดิมเพราะว่า เราจะวางไว้บนตอหม้อนะคะ นี่คือเอาของ มาไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะยกมาไว้บนนี้นะคะนี่ ซึ่งเราก็เตรียมไว้แล้ว ส่วนเสาไฟนี่ก็เมื่อวานที่เรา ไปอยู่ทางโน้นนะทางนี้เขาก็เสาไฟ เขาก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วเดินสายไฟไปแล้วนะคะ ช่างไฟก็มาเดินสายไฟไปแล้ว ก็รอจ้ำเข้าที่บ้านนะเมื่อคืนช่างเขาก็จะมาจ้ำให้นะคะแต่พอดีบ้านไม่ได้ลง ก็เลยบอกเขาว่าให้มาวันนี้นะคะ ทั้งหมด6เสานะคะเดินต่อมาจากของไอ้ชัยเสาปูนทางนู้นนะคะ ตอนนี้ ช่างแอดล้อมเห็นมาแล้วนะแต่ว่า ทำอะไรอยู่ตรงบ้านแอดชัยหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวก็ คงจะรอรถเครนยกแล้วก็มาที่นี่นะคะ แอดล้อมว่าสภาพความเสียหาย มันเหมือนน้อยมากนะคะ FC น้อยมากเขาก็ค่อยๆทำนะคะเมื่อวานนี้นะคะ ตรงนี้นี่ที่มันต้องเป็นแบบนี้เพราะว่า ไอ้ชัยบอกว่าเขาต้องเอาออกเพราะที่ว่าจะได้ยึด จะได้มัดตอนที่ว่าสลิงของรถเครนยกนะคะ อ๋อเขาต้องทำฝ้าต้องเจาะฝ้าออกด้วยไม่งั้นมันมัดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรนิดหน่อยนะคะนิดหน่อย ช่างมาแล้วนะคะ เมื่อคืนเอาอันนี้มา พอดีไอ้ชัยมี ไม้อยู่นะคะโอ้โหเขียงแอดลอง เขียงแอดลอง <laughs> เขาคงเห็นเขียงมาลองพอดีเลย ได้ศูนย์ได้ระดับพอดีเลยนะคะ FC พอมาอยู่ปกติตรงนี้ก็จะมีแต่แดดใช่ไหมคะพอมีเงาของบ้านมาเป็นร่มอย่างเนี้ย มันรู้สึกเย็นสบายมากเลยนะคะอีกหน่อยถ้า มีเงาของร่มไม้ด้วยเนี่ยโอ้ FC คิดดูว่ามันจะแบบ บรรยากาศมันจะ สดชื่น <laughs> เหมาะกับอะไรนะ บ้านพักคนชรา ช่วงวัยเกษียณอายุนะคะ <coughs> เนี่ยอารมณ์จะซื้อหน้าต่างแบบนี้นะคะ FC จะซื้อหน้าต่างแบบนี้มาติดตรงที่เป็นครัวนะคะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะสามช่องสามบานอะไรนี่แหละ ก็จะให้กว้างๆแบบนี้หน่อย เพราะว่ามีทั้งเหล็กดัดมีทั้งมุ้งลวดในตัวนะคะ เนี่ย อุ้ย ประตูอันเนี้ย ตอนนั้นที่อารมณ์เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็เรียก PVC มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเหมือน มันงออ่ะมันยังไงนะแบบ มันไม่ตรงนะ FC มันอาจจะเป็นด้วยอากาศร้อนไหม อากาศร้อนแล้วก็มันก็เลยแบบ สภาพทรงมันก็เลยนั่นไปไหมไม่รู้มันจะมีปัญหา ต่อไปคราวหลังหรือเปล่านะคะ โอ้นี่นะคะ FC ตรงนี้เขาเจาะฝ้านี้อันนึงแต่ไอ้รอมก็ เอามาไว้เป็นสเปรย์ตรงนี้ก็จะมีช่องโหว่นิดนึง เฮ้ย